สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการที่จะติดต่อทีม Support ของทาง Payoneer นะครับหรือตัว Customer Service นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นนะครับเรื่องของการส่งข้อความไปให้กับทางทีม Support หรือส่งเอกสารต่างๆ ที่เราอยากจะแนบไฟล์ไปแล้วส่งให้ทีม Support นะครับก็วิธีการเลยง่าย ๆ วันนี้ก็ลองเข้ามาล็อกอินก่อนนะครับที่บัญชี Payoneer หลังจากนั้นก็จะเห็นนะครับตรงนี้การติดต่อทีม Support นะครับก็กดคลิกลิงก์นี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในหน้า Support Center ของทาง Payoneer แล้วก็กดคลิก Contact นะครับก็จะมาเข้าอยู่หน้านี้ละถ้าเกิดท่านไหนหาลิงก์ไม่เจอนะครับหรือกดแล้วหาไม่เจอยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถกดคลิกไว้ได้นะครับก็เข้ามาเจอหน้านี้เช่นกัน เรามาคุยกันนะครับว่าหน้านี้ว่าใช้ทำอะไรได้บ้างตรงนี้นะครับเราก็จะเลือก ภาษานะครับตรงนี้ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ตัวอีเมลของเรานะครับแล้วก็ท่านไหนกดคลิกเข้ามาจากลิงก์ที่ผมให้มาเนี่ยอาจจะต้องใส่ชื่อนามสกุลเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อีเมลที่เราสมัครบัญชี Payoneer หรือในกรณีที่คุณยังไม่มีบัญชี Payoneer ก็เป็นอีเมลปกติก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปดูนะครับว่ามันมีฟังก์ชันไหนบ้างที่เราสามารถสอบถามหรือติดต่อกับทีม Payoneer มันก็มี ตัวคำถามหลักๆเลยนะครับอย่างแรกเลยเรื่องของการรับเงินเรื่องของสถานะการรับเงินต่างๆไม่ว่าด้วยวิธีไหนนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยก็จะเป็นสถานะของการโอนเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราเองหรือบัญชีธนาคารของซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าหรือวิธีการส่งระหว่างบัญชี Payoneer ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของส่วนของบัญชี Payoneer ของเรามันจะมีเรื่องของตั้งแต่การสมัครแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการติดตามนะครับแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นเรื่องของบัตร Payoneer นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเพิ่มเติมก่อนในเรื่องของตัว My Payoneer Account หรือบัญชี Payoneer ของเรานะครับในนี้นี่ก็จะมีหลาย หัวข้อเลยที่เราสามารถเลือกได้นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นหัวข้อการลงทะเบียนหรือการสมัครสำหรับหลายๆท่านที่ยังติดเรื่องของการสมัครอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจหรือต้องการสอบถามนะครับก็สามารถสอบถามตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเริ่มแรกเลยว่าเราสมัคร Payoneer ยังไงได้บ้างแล้วก็เอกสารของเราเนี่ยที่ส่งไปได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังถ้าเกิดยังยังไงเนี่ยเราก็สามารถ attach file เข้าไปได้นะครับเพื่อส่งเข้าไปอีกครั้งหนึ่งและนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคำถามว่าเฮ้ยทำไม บัญชีของเราเนี่ยถึงไม่ได้รับการอนุมัติก็สามารถสอบถามตรงนี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งนอกจากนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆเลยที่เราเข้าไปสอบถามได้เรื่องของบัญชีทาง Payoneer นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตามนะครับแล้วก็อย่างของบัตร Payoneer นะครับก็สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถมาดูตรงนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยเราทำการ สั่งบัตร Payoneer ยังไง activate ยังไงนะครับ การส่งบัตรส่งยังไงติดตามสถานะบัตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลของบัตรต่างๆ ก็สามารถเช็คจากตรงนี้ได้เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เราเลือกหัวข้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถใส่คำถามของเราหรือคอมเมนต์ต่างๆ ที่เราอยากจะทราบกับทีม Support เนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีไฟล์อะไรที่ต้องทำการส่งไปด้วยก็สามารถ choose ไฟล์แล้วก็เลือกข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ เพื่อจะได้แนบเข้าไป หลังจากนั้นนะครับก็กด I'm not a robot ตรงนี้ แล้วก็ทำการ submit เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งทีมงานก็จะเข้าไปติดต่อตามอีเมลที่เรากรอกเข้าไปหรืออีเมลที่เรามีอยู่แล้วในบัญชีของเรานะครับ ก็เป็นอันการจบขั้นตอนนะครับ ในการที่เราจะติดต่อทีมงาน Support ของทาง Payoneer ครับผม